วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการลงทุนในปัจจุบันนี้เนี่ยเงินกำลังไหลเข้าสู่ตลาดทุนที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ผมนะครับจะขอยกตัวอย่างการลงทุนในยุค Digital Asset นะครับ ก็คือการลงทุนที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งมีความปลอดภัย โปร่งใส และมีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับ เข้ามาเพื่อช่วยให้นักลงทุนเนี่ยมีทางเลือกในการลงทุนที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ปัจจุบันนะครับได้มีการนำสินทรัพย์หลากหลายประเภทมาแปลงเป็นโทเค็นดิจิตอลนะครับ เช่นคอนโดที่ดินนะครับ ซึ่งก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับ เอ็น เอฟ ที ในโลกของความเป็นจริงนะครับ ให้เราสามารถซื้อคอนโดหรือที่ดินได้ด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆนะครับ หากเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ย หากว่าเราต้องการจะซื้อบ้านหรือลงทุนในที่ดินเนี่ยครับ เราก็ต้องใช้เงินจำนวนที่เยอะหรือว่าเงินหลายๆล้านในการลงทุนในแต่ละครั้งนะครับ โลกของการลงทุนในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างมากเลยนะครับ หรือจะเป็นการลงทุนในวงการบันเทิงนะครับ ก็ยังมีโทเค็นบุพเพสันนิวาสที่เราสามารถมีโอกาสได้ทำกำไรจากรายได้ของภาพยนตร์นะครับ หรือว่าละครได้ด้วย โดยกำไรที่เราจะได้นะครับ มาจากค่าโฆษณาหรือว่าลิขสิทธิ์ของละครนะครับ ที่ผู้เป็นเจ้าของเนี่ยสามารถทำกำไรได้ คล้ายๆกับการที่เราถือหุ้นของบริษัทเลยครับ หรือว่าเราจะนำโทเค็นอันนี้เนี่ยไปแลกเป็นสิ่งของที่ละครจัดทำขึ้นนะครับ เพื่อเป็นของที่ระลึกกับกลุ่มแฟนคลับก็ได้เหมือนกันนะครับ และในปัจจุบันนะครับ เรายังสามารถเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีรายได้อีกทางหนึ่งได้อีกด้วยนะครับ ต่างจากในสมัยก่อนนะครับ ที่เวลาเล่นเกมเนี่ย เรามีแต่ต้องเสียเงินเพื่อเล่นเกมนะครับ แล้วก็เกมที่สร้างขึ้นในสมัยก่อนนะครับ ผู้สร้างจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกมเนี่ยเล่นได้อย่างไหลลื่นไม่สะดุดนะครับ แต่ก็ต้องมีคนคอยควบคุมอยู่ตลอดนะครับ เอ่อ เพื่อที่จะคอยกดอนุมัติภารกิจหรือว่าอนุมัติกิจกรรมในเกมต่างๆนะครับ แต่ว่าในสมัยนี้นะครับ เราสามารถสร้างเกมได้บนบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ให้ระบบทุกอย่างภายในเกมนะครับ รันอย่างอัตโนมัติผ่านการเขียนโค้ดโปรแกรมบน Smart Contract นะครับ ทำให้เกมในยุคนี้เนี่ยมีความโปร่งใส ปลอดภัย และตรวจสอบได้มากกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ แล้วบล็อกเชนคืออะไร มีความปลอดภัยอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันครับ